โอเคผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเทจิ ก็วันนี้นะทุกคนก็เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Butterfly นะทุกคนวันนี้ผมก็จะเอา Butterfly มาป่าให้ดูนะทุกคนคือช่วงนี้ตัวละคร Butterfly เนี่ยเออได้รับความนิยมมากเลยนะผมเห็นเอาไปกด rank กันเยอะมากเลยนะทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะสอนด้วยนะว่าแบบเอ้ยแต่ก่อนนะผมเป็นมือ jungle นะผมเล่นแบบเอ่อ jungle ป่าเงี้ยเล่นตัวไหนก็เกิดหมดนะวันนี้ผมก็จะเอามาป่าให้ดูแล้วทุกคนมาดูกันว่าเราจะเล่นได้โหดสัตว์รัสเซียจริงหรือเปล่านะเออที่จริง Butterfly แต่ก่อนก็อ่าเกิดนะแต่ก่อนที่แบบดังมากเลยนะทุกคนคนหยิบกันเยอะเลยอะเกือบเท่าๆกับลิงเลยนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็ drop ลงมานิดนึงแต่มันยังเล่นได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูโอเคทุกคนตอนนี้เราฟาร์มเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไป gank เลนล่างนะทุกคนเออคือ step การเล่นป่าของเราก็จะแบบอ่าเติมเลน carry บ่อยๆนะทุกคนเฮ้ยใจเย็นโมทอสโอ้ไถมาเออสวยอย่างนี้แหละมาดิผม ulti ไปแล้วทุกคน ulti อีกรอบนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหไม่ได้ first blood วะไถมาอีกซุปไถมาอีกซุปคือ stack ของอ่า Butterfly นะทุกคนก็ถ้าเราเก็บ stack ได้เต็มนะเราจะใช้ skill ได้ฟรีหนึ่ง skill นะทุกคนจะใช้ ulti ก็ได้หรือว่า skill หนึ่ง skill สองก็ได้นะทุกคนก็ต้องรอซุปไถนะผมจะเปิดได้คือที่จริงอ่ะแต่ก่อนอ่ะผมเล่น jungle นะทุกคนผมจะชอบแบบว่าหยิบ Butterfly เนี่ยไปป่าอยู่ตลอดอยู่นะทุกคนคือเป็นตัวที่เล่นง่ายไม่อะไรหรอกคือเล่นง่ายนะทุกคนแต่ก่อนมันก็ไม่มีอะไรกดซับซ้อนอ่ะก็กดแบบ skill มั่วๆไปอ่ะเออเฮ้ยแวนแวนอย่าแหลมนะบอกกันเลยถ้าเข้ามานี่แบบหัวหายนะโอเคได้อยู่หนึ่งตัวเฮ้ยแวนแวนเฮ้ยสวยสวยสวยไถมาซุปไถมาเฮ้ยเหี้ยมึงไถไปไหนเนี่ยโอเคมันแตกแล้วโอ้โหแค่ผมเดินผ่านแม่งแม่งตายอ่ะทุกคนดูดิ เออมันจะกลัวอะไรผมขนาดนี้เนี่ยคือ offlane นะทุกคนเราจะต้องไปเติมถ้าไม่จำเป็นหรือว่าไม่โดนเขากดก็ยังไม่ต้องไปเติมก็ได้ส่วนมากเราจะเติม carry บ่อยๆทุกคนคือบัตเนี่ยมันต้องรอให้มันแบบต้องต้องให้ได้ kill อย่างน้อยสักแบบ สองสาม kill พอเกิดนะทุกคนคือถ้าเราถ้าไปเจอพวกแบบ roam หรือว่าพวก carry ที่ชอบแบบลัดลัด kill ป่าอย่างเช่น Butterfly อะไรแบบนี้มันจะแบบเกิดยากมากเลยนะเออแต่ไม่เป็นไรหรอกว่าแบบทีมนี่มันกระจอกไงเออผมแบบไม่ให้ใคร kill ก็ได้นะตานี้เราคอยดูนะผมจะไม่ให้ใคร kill ผมจะแบบ kill คนเดียวแม่งเลย คือป่าทุกคนพยายามแท็กกลางเรื่อยๆนะถ้าถ้า mage มันไม่เอา creep เราก็มาเอาก็ได้นะทุกคนเพราะว่าอย่าปล่อยให้ creep มันเข้าไปโดนป้อมตีตายหมดนะทุกคนเสียดายตังค์ เราต้องรอซุปไถนะเออเฮ้ยนี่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 เอ้าอะไรครับผมอะไรครับผมมาดิเอ้ยสวยสวยสวยนี่ผมผมรอผมรอผมผมรอลาดเลยอย่างงี้มาดิอื้อมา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 โอ้เมื่อกี้แม่งแบบทิวจะลาดผม ulti มั่วเห็นป่ะ ulti เบ้าอ่ะเออมันลาดพี่ได้ไงวะพวกขี้ลาดอย่างเงี้ยผมบอกตรงนะแม่งโคตรเล่นลำบากสังคม อาร์ วี อย่างงี้มีแต่คนชอบลาดแม่งไม่มีใครแบบใจใจเมื่อเมื่อกี้อ่ะเห็นป่ะทุกคนก็เราต้อง fight กันแบบว่าแบบเลือดเต็มหลอดนะทุกคน kill ที่มันสมศักดิ์ศรีอ่ะเออเคยดูไหมน้องๆเราต้องได้ kill ที่มันสมศักดิ์ศรีนะไม่ใช่จะเอา kill แบบพวกขี้ลาดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไม่น่าเกลียดโอเคผมได้ขวานแล้วนะทุกคนเออเราเปิดมังกรไหมเนี่ยปัดเป็นตัวละครที่คือมันก็เป็นตัวที่เกิดยากพอสมควรนะทุกคนเออถ้าเราแบบว่าไม่ได้ kill ไม่ได้อะไรเรื่อยๆมันก็จะเกิดยากนะแล้วยิ่งเป็นตัวละครที่ถ้า late game ค่อนข้างจะแก้ได้ยากนะทุกคนคือเวลาฝั่งเขาเกิดเนี่ยเราจะเอาบัตไปเล่นเนี่ยมันเล่นได้ยากมากเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเข้าไปไม่ตายคือเราจะเดสสมอลลี่ก่อนนะ ดังนั้นเราเข้าไปก็คือศัตรูต้องแตกนะไม่แตกเราก็จะแตกแทนเฮ้ยอะไรวะอะไรวะมึงจะมึงวัดกับกูไหมมึงวัดกับกูไหมอุ้ยปาดอกมาเนี่ยเออสวย ulti นี่นี่เป็นไงเป็นไงเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมมาโอ้โหไถหนีอุ้ยโอ้โหสัตว์อีกนิดเดียวไอ้เหี้ยไม่ทันแม่งก็ตีป้อมช้าชิบหายเลยเลนล่างโอ้โหโอ้ยเหี้ยวันเดอร์วันเดอร์หลอยยาวแล้วโอ้โห ทำไมวันเดอร์ทำไมมันหลอยป้อมนะยาวจังวะอย่าเพิ่งจบเร็วนะเพื่อนเออกูยัง kill ได้แค่สองตัวเองตอนนี้เราเริ่มเกิดแล้วทุกคนก็ดูจากรูปทรงเกมเราก็เริ่มมีของแล้วนะคือบัตเนี่ยถ้ามันมีของมันเกิดมันเป็นตัวละครที่เอ่อเอาลงยากนะทุกคนมันสามารถไหลได้หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยนะทุกคนคือต้องเล่นแบบเล่นแบบต้องใช้ skill play นิดนึงเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้ดูทุกคนว่าทักษะการป่าของเราเนี่ยหรือว่าการเล่นแบบ jungle ที่ผมหายสาบสูญไปนานเนี่ยที่จริงผมไม่ค่อยได้เล่น jungle นะช่วงเนี้ยแต่ว่าผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งนะทุกคนเฮียคลิปไปมาดิมาดิโอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้ก็แรงนะตัวนี้แรงนะแรงนะใจเย็นเฮ้ย โอ้ยโอ้ยถอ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 ยไอ้เหี้ยแม่งตีอย่างกับ carry เวนเอ้ยอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อนะทุกคนเอ้ยผมยังไม่ได้โวเคนเลยวะคือเซต item ที่ผมออกนะทุกคนก็จะเป็นสาย damage จัดเลยนะแต่ว่าก็จะมีขวานด้วยนะครับผมซึ่งเป็นแบบเกราะด้วยนะคือผมจะไม่ออก damage แบบพวกของป่าผมจะไม่เอาแบบพวกแบบดาบนะทุกคนเพราะว่ามันจะบางนะไม่เหมาะกับ Butterfly ทุกคน Butterfly มันต้องมีเลือดนิดนึงถ้าเรามีเลือดมีอะไรมันจะมันจะเป็นแบบกึ่ง fighter นะทุกคนเออเซตนี้ผมก็ได้มาจากแบบพรสวรรค์ล้วนๆนะเซต item อ่ะผมจัดมั่วไปเลยอ่ะเออแบบผมจัด item อะไรแม่งก็ได้หมดอ่ะแม่งออกของเวทยังได้เลยเอาตรงแต่ผมไม่อยากทำไงเออแม่งกลัว จี เอ็ม เขาจะแบนของผมทำอะไรแม่งอยู่ยากช่วงเนี้ย เออ จี เอ็ม แม่งดูคลิปผมตลอดนะแม่งแบบกะจะแบนไงเออผมรู้เฮ้ยไปเติมบนดิบนบนบนซุปซุปเฮ้ยสวยสวยไถมาไถมาเอ้าทำไมไม่ไถเอออย่างนั้นแหละมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดจัดยกแบนนี่นี่นี่เป็นไงมันไงไถโมทอนมาไถมาจัดจัดไปมามาดิเออไถกลับมาไถกลับมามาดิไถไถเอออย่างนั้นแหละผมว่าผมว่าแตกนะแตกนะแตกนะ เอาดิไถมาอีกที มันอีกทีอือไอ้เหี้ยอารมณ์มันขี้ล้าชิบหายเลยโอ้โหมันเก็บหมดทีมเลยทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยเพิ่งคิวไปได้สามตัวเองอย่าเพิ่งจบนะเพื่อนอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบสัตว์เอ้ยแม่งกระจอกเกินชิบหายเลยแม่งแบบเล่นเล่นกากชิบหายเออแม่งเล่นอะไรวะแม่ง ดูดิแบบจะจบเกมแล้วผมยังไม่ได้ kill เลยไอ้เหี้ย kill แค่นี้ไม่ได้แล้วทุกคนแม่งไม่มีใครนับถือเรานะถอยมาถอยมาถอยมาโอ้โหมันแบบมันกระจอกมันเกมไม่ได้หรอกเนี่ยผมตี buff แดงเฮ้ยอย่าเพิ่งไปละอย่าเพิ่งไปลากมันมาทุกคนแย่งไว้ทุกคนไม่ต้องให้มันป่านะรู้สึกฝั่งมันจะเป็นฟอร์เรนป่านะเนี่ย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 เอาดิเอาดิโอ้โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยอืออือไอ้เหี้ยแตกนะเนี่ยเรียบร้อยโอ้เออ โอเคนะครับผมเมื่อกี้เขาก็แบบอ่าลุมนะทุกคนเอออย่างเงี้ยคือเขาเห็นราศีผมไงผมผมเขาเลยต้องลุมผมนะเออฟอร์เรนมันก็แบบติดลุมอย่างเงี้ยแหละเออถ้ามันไม่ลุมมันก็ kill เราไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคนเออผมจะพูดเลยนะว่าตานี้ทุกคนผมต้องจัด quad kill หรือไม่ก็ mega kill ให้ได้นะทุกคนเออคอยดูถ้าผมได้หยิบบัตมานะทุกคนเป็นตัวละครที่ผมสามารถทำอ่า mega kill หรือว่า quad kill ได้นะทุกคนเฮ้ยใจเย็นเนี่ยมันมาเหี้ยอะไรกันเยอะแยะเนี่ยถอยออกมาถอยออกมา mage มันแม่งตีโคตรเร็วนะทุกคนเออ โอ้เหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องขึ้นไปดักปะเนี่ยขึ้นไปปิดปะ ว่าทำไมโลมันทิ้งทิ้ง carry เลยวะเนี่ยโอเคผมได้ Oni Arm แล้วทุกคนก็เซต item ที่ออกชิ้นที่สองเป็น Oni Arm นะเพราะเราจะได้ slow ด้วยผมต้องกลับมาฟาร์มต่อนะทุกคน เพิ่งสิบนาทีเองใจเย็นเอ้ยน้องหนูใจเย็นดีรีบจบไปไหนวะเดี๋ยวรออ้วแบบพังงาก่อน jungle มันต้องแบบทำ damage ให้เยอะกว่านี้เอ้ยเว้นเว้น อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับพี่อู้มาดิกูรอดตีนมาแล้วเป็นใจนะครับผมว่าไอ้เหี้ยแบบเออจะวิ่งตามเทพโอ้โหไอ้เหี้ยเป็นแค่ carry กระจอกมันเสือกมาวิ่งตามเทพเดี๋ยวเราฟาร์มเออตีไอ้ตีมังกรก่อนเพื่อนกูไม่มีเลือดเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดึงตีนมาดิโอ้โหเหี้ยนี่ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนเอาดึงมาดึงกลับมา ดึงกลับมาเฮ้ยซุปมันไต่สวยนะไต่สวยนี่นี่เป็นไงกูรัดแม่งเลยเอาเอาปั๊มต่อปั๊มต่อเออเชี่ย carry กูไม่อยู่อะแกจะเจออะไรกับบุบไม่อะไรกับไอ้แป๊กกับจับจับจับตีนี่ไม่ตีไปดีตีไปดีอู้อะไรกับเนี่ยน้องบ่าวโอ้โหเห็นป้าตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วทุกคนก็แบบเข้ามานี่แบบหงายนะบอกตรงไอ้หงายเลยแหละเออตอนนี้ item เราก็แบบแรงนะผมได้ Oni Arm ด้วยทุกคนมันก็ slow ด้วยนะได้ damage ด้วยถ้าเราออกขวานนะทุกคนเราไม่ต้องออก Frost Glaive นะทุกคนมันก็แบบออก Oni Arm ดีกว่าจะได้ damage ด้วยฟอร์เรนอะไรอุ้ยเชี่ยมัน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 หลอยมันหนีมันหนีมันหนีวะมาดิเอาดิอู้อู้ตอนนี้เริ่มถึงแล้วทุกคนทั้งถึกทั้งแรงมันจะดันยาวว่าคลิปเนี่ย ไม่มีใครดันคลิปไว้อะลาดครับผมลาดครับผมเอ้านี่นี่อู้อิลูเมียลัดโอ้โหผมเปิดเอาเมื่อกี้แม่งแบบแม่งก็ขี้ลัดเกินถอยมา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 ซุปชอบล่อตีนมาที่หมายเลย ได้ปะเนี่ย โอ้โหเฮียอ้าวอ้าวอะไรครับผมอะไรครับผมโอ้ยเฮียถอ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 ยไอ้เฮียมันแรงจังวะโอเคถอยก่อนถอยก่อนผมอยากได้ตานี้ผมต้องเก็บแบบถ้าไม่ได้ mega kill ก็ต้องได้ quad kill อ่ะเออ คลิปนี้แบบมันต้องแบบว่ามีผลงานทุกคนแบบกลัวคนจะด่าเออผมเคลียร์เรียนบนไว้ก่อนนะตอนนี้จัดไปได้แค่หก kill เองทุกคนมันยังไม่สมศักดิ์ศรีของ jungle มือหนึ่งนะทุกคนเราเราต้องแบบจัด quad kill คือ Butterfly เนี่ยที่ผมเล่นเคยเล่นมาในสมัยแต่ก่อนเลยนะนานเลยแหละคือแบบมันก็เป็นตัวละครที่เล่นดีนะทุกคนแต่ว่าผมว่ามันมันติดตรงที่ว่ามัน skill หนีมันไม่ค่อยมีนะทุกคนเออถ้าเข้าไปถ้าไม่ตายแม่งก็จะเป็นตัวที่ตายแทนแต่ว่าถ้าเราแบบเกิดมานี่มันไหลได้ไงนะเออข้อดีมันก็มีข้อดีอยู่เราตีมังกรแล้วกันเออตีมังกรไปแล้วกัน Dark เขาจะเปิดหรือเปล่านี่จะเปิดหรือเปล่านี่ Dark เขาจะเปิดหรือเปล่าเฮ้ยเมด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 มาดินี่ตายแล้วทุกคนทีเดียวหายทีเดียวหายมามาตอนนี้ผมเกิดแล้วเกิดแล้วตอนนี้เฮ้ยอู้แวนแวนแวนเอาแวนเอาแวนเอาแวนเฮ้ยอย่าเพิ่งตายแวนนี่เป็นไงครับผมบอสเชียวเป็นไงเป็นไงเออโอ้โหผมบอกแล้วอย่างนี้ตานี่ผมจัดบอสเคียวไปได้แล้วทุกคนโอ้โห ใจเย็นเห็นป่ะมันบอกเลยใจเย็นก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะโอ้น่าจะจบแล้วแหละโอเค จบไปทุกคนก็มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ ไปละ
戻らないと言って目指したのは青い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 から戻らない。
いと言って目指したのは青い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 。いたら戻らない。